สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะครับ The Forest Cafe and Bar นะครับ ก็จะเป็นคาเฟ่อยู่หลัง Terminal 21 นะครับ นี่เลยก็จะเป็นแบบคาเฟ่ลับ คาเฟ่ลับมาก เพราะว่าต้องเข้ามาในหมู่บ้านนี่เห็นไหม เนี่ยขับรถมาในหมู่บ้าน แล้วก็จะแบบเป็น ซอกซอยหน่อยๆนะ เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูทางเนี่ยเรามาทางนี้ ทางมาก็จะแบบว่า ออกแนวแบบเข้าในหมู่บ้านลึกลับนิดนึงนะ เป็นคาเฟ่ลับได้เลยนะ The Forest นะครับ ตอนนี้เปิด 10 โมงนะครับ ตอนนี้เวลา 10 โมง 5 นาที <laughs> คือเป็นเจ้าแรก <laughs> เจ้าแรกเจ้าเดียวที่มากันตั้งแต่ร้านเปิดเลย คือแบบว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า โอ้โหมาไวมาก อันนี้เป็นร้านทำเล็บนะครับ ร้านทำเล็บ ร้านทำเล็บ นี่ น่ารักน่ารัก ชิงช้าสวรรค์ไปเลยสิ นู่นไง ร้านอยู่ตรงนู้นไง
แล้วเข้าตรงนี้นึกว่าร้านอะไรร้านเล็บ
อันนี้คือร้านเล็บไงอยู่ด้านซ้าย ด้านนู้นที่เป็นร้าน กาแฟ ไปเตรียมตัว ไป เดี๋ยวเรา ลองเดินไปดูก่อนนะว่ายังไง พี่สาวยังไม่มาเลย นี่เลยนะครับงูน่ารักเลยเนาะร้านเล็บ แล้วก็อยู่ฝั่งด้านนี้ ไปเดี๋ยวเรา เดินเข้าไป ด้านใน
ก็มี
นี่เลยนะครับโอ้
มีไฟอีกแล้ว
<laughs> เนี่ยมีขนมด้วย
สปาเกตตี้ก็มีจ้า
อุ๊ยชีสเค้ก95 บาท ชีสเค้กนะฮะ มีแบบว่าขนมเป็น toast อุ๊ยอาหารก็มีอาหารเยอะแยะเลย เนี่ย เป็นอาหารแบบว่าสเต็กหมู189
แซลมอน สเต็กก็มี
ของกินเยอะแยะเลยทุกคน
พี่รันกินข้าวยังน่าจะยังนะ
แล้วเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ตรงนั้น
ไปยืนอยู่กับรถ
น่าจะเอา ไฟลงมือถืออุ๊ย เนี่ยร้านน้ำร้าน สุดยอดเลยอะ เดี๋ยวดูน้ำกันเดี๋ยวสั่งอาหารกันนะทุกคน อันนี้คือเป็นบรรยากาศร้านนะ ตอนนั้นครั้งที่แล้วเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าเรามาตอนค่ำนะฮะ นี่เขามีชิงช้าให้นั่งด้วย ชิงช้า เฮ้ยนั่งแบบว่าชิลมาก <laughs> นั่งชิงช้าจะมีชิงช้า อยู่ในคาเฟ่นะครับ ฝั่งด้านนู้นก็เป็นร้านคาเฟ่นะ สามารถนั่งในห้องแอร์ก็ได้ หรือว่านั่งด้านนอกก็ได้นะฮะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีแบบเนี่ยให้เป็นจุดให้นั่งเหมือนกัน แล้วเราพาเดินดู พี่สาวก็กำลังเห็นไหม นี่ตรงนี้มี สามารถเข้าไปขึ้นไปนั่งดื่มเครื่องดื่มหรือว่าไปนั่งตรงนู้นได้เนาะอุ้ยเขามีแบบว่านั่งเป็นแบบไม้อย่างนี้ด้วยอ่ะ เห็นไหม เออน่ารักน่ารักเนาะคือเหมือนเป็นแบบคาเฟ่อยู่ในหมู่บ้านเป็นคาเฟ่แบบเล็กๆอะไรเงี้ยนะ เออเนี่ยเดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนู้นพี่สาวเขาบอกว่าเดินไปดูฝั่งนู้นแล้ว เดี๋ยวลองไปเดิน นี่มีแบบเป็นสไตล์แบบอังกฤษอังกฤษ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็ เฮ้ยนี่ โอ้ยแต่งน่ารักเนาะ สามารถมานั่งนี่ขึ้นไปแบบดื่มข้างบนได้นะฮะ ดื่ม อุ้ยด้านหลังเป็นอุ้ยด้านหลังเป็นแบบน้ำแม่น้ำเหรอ โอ้เจ๋งอะ เป็นคลอง อุ้ยด้านหลังเป็นคลอง น่ารักจัง ดูบรรยากาศแบบ ดีอยู่ สวย คืออยู่แบบ อากาศเย็นๆสบายคือกลางคืนจะสวยนะเพราะว่าตอนครั้งที่แล้วอ่ะเอ้ยมีฝั่งด้านนี้ด้วย อ๋อสามารถขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งเนี่ยนั่งริมน้ำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ เฮ้ยเขามีริมน้ำด้วยอ่ะ อ๋อแต่ว่าเรานั่งอยู่ฝั่งด้านนู้นแหละ ก็ไม่เลย อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดอกไม้จริงนะนี่
อ๋อ อันนี้คือโดดิ้งดัง
ดอกไม้จริง
อืม
ตอนแรกอะมองเนี้ยมันเป็นเหมือนพลาสติก ดูไปดูมาอ้าวมันมาจากเนี่ย มันมาจากต้นต้นจริงๆ
ดอกไม้จริง
ดอกอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้อ๋อนี่คือว่าอยู่เฮ้ยเขาทำอะไรวะอ๋อเป็นแบบ
ไม้กระดก
มากระดกดุงดิ้งดุงดิ้งอุ้ยกระดกได้จริงด้วยนะ เนี่ย เล่นได้จริงนะ The Forest นะครับ ด้านหลังเป็นแบบคลองสวยงาม แต่ว่าแบบว่าเก้าอี้เยอะแยะมากมาย นะ โอ้สวยอยู่บรรยากาศมันดี คือมันแบบเป็นป่าๆหน่อยแล้วก็แบบว่าเป็นเขาๆหน่อยนะป่าๆเขาๆเป็นป่าๆหน่อยแล้วก็แบบ ชิลเดี๋ยวเรารอ เครื่องดื่มก่อนเพราะว่าเราสั่งเครื่องดื่มไปแล้วนะครับแล้วก็สั่งขนมไปแล้วนะฮะอุ้ยดอกไม้ดอกอันนี้สวยจัง ดู เขาแบบเอาร้านเขาจะเป็นแนวสไตล์อังกฤษเนาะเขาจะมีเปิดแบบว่าเพลงอังกฤษอะไรเงี้ยนะเล็กๆน้อยๆเนาะ ดูบรรยากาศดิ ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดน้ำ เนี่ยจริงๆตรงฝั่งเนี้ยมันมีอันนี้ด้วย ริมน้ำไม่โอ้โหใครไปนั่งด้านนั้นได้เนี่ย สวยดี นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือเราเข้ามาด้านในเหมือนแบบด้านนอกเขาก็จะมีจุดให้นั่งเหมือนกันนะแล้วก็มีด้านในนะครับ อีกจุดหนึ่งนี่ก็จะเป็นว่าเนี่ยด้านในก็จะเป็นแบบนั่งสบายๆอุ้ยนี่นั่งชมวิวตรงนี้ได้เลยนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นวิวด้านนอกเนี่ยเมื่อสักครู่เราเดินเล่นตามสวนแล้วเนาะด้านในเขาก็จะมีแบบที่นั่งเยอะพอสมควรนี่ มีที่นั่งมีอะไรโต๊ะเก้าอี้เขาก็สวยงามอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทางนี้นะฮะนี่เลยเห็นนะ มันก็จะมีแบบว่า เป็นโต๊ะเป็นไฟสวยงามในมีโต๊ะ นั่งสามแล้วก็มีปลั๊กไฟแบบทุกโต๊ะเลย ด้านหรือว่าถ้าใครบอกว่าชอบก็สามารถที่จะไปด้านนอกตรงนี้ได้นะครับเนี่ยด้านนอกก็จะมีเป็นแบบนั่งชมวิวคลอง น่ารักดีอ่ะ มีแบบมีโต๊ะเก้าอี้อะไรเยอะแยะมากมาย ประมาณนี้นะครับ
เหงา
น่ากินมากเลย นี่ feel แบบ เป๊ะมาก น่ากินเนาะ
คงจะเหงา
นี่บรรยากาศนะฮะ ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งดื่มเครื่องดื่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวแบบว่าไปสถานที่อื่นๆถัดไปนะครับ